เอาละค่ะ มาเจอเจอกันอีกช่วงหนึ่งนะคะสำหรับช่วงที่สองนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่มาเอาใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือเมนูผัดหมี่ซั่วของเรานั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ น้ำมันค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ต่อมาเลยค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะแล้วก็เป็นน้ำมันหอยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในด้าน เห็ดหอมนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราอาจคุณพ่อบ้านแม่บ้านอาจจะเปลี่ยนใช้เป็นเห็ดหอมสดก็ได้ หรือจะเป็นเห็ดหอมแห้งก็ได้ แต่ถ้าเป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ บอกได้เลยว่าต้องเอาไปแช่น้ำก่อน แล้วก็ค่อยเอามาหั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในด้านกระเทียมสับค่ะ แล้วก็เป็นผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นไก่ค่ะ ตัวเนื้อเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะ ถ้าคุณพ่อบ้านแม่บ้านชอบเป็นเนื้อหมูก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ชนิดต่างๆก็ได้นะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นในด้านเต้าหู้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเต้าหู้แข็งนะคะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะ หอมหัวใหญ่หั่นเป็นชิ้นนะคะ ประมาณพอประมาณค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกสามสีหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเส้นหมี่ซั่วของเรานั่นเองค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พระเอกของเราในช่วงนี้บอกได้เลยว่ามีอยู่หนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือนี่เลยเป็นเตานะคะ แม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยหน้าเตานะคะ จะทำด้วยนะคะเป็น แกลสนะคะ เป็นหน้าเตาเป็นกระจกอย่างดีเลย ซึ่งตัวนี้นะคะมีฟังก์ชันการทำงานให้เลือกหลายเมนูเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกตั้งเวลาแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ด้วยละค่ะ เราก็เลือกฟังก์ชันนะคะไปที่เมนูผัดเลยนะคะ แล้วก็รอให้กระทะร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนั่นเองค่ะ น้ำมันนะคะเราไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะว่ากระทะของเรานะคะ บอกได้เลยว่าเป็นกระทะเทฟลอนอย่างดีเลย ตัวนี้เนี่ยเคลือบสารกันติดหนาพิเศษ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลยละค่ะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่นะ ก็ลองแวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ ทางด้านแผนกเครื่องครัว มองหากระทะของแบรนด์ Cuisinart ค่ะ มีทั้งเป็นแบบเทฟลอน แล้วก็เป็นแบบสแตนเลสซึ่งตัวนี้เนี่ยมีมาเอาใจกันหลากหลาย item เลยทีเดียวค่ะ และเมื่อน้ำมันของเราเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยกับกระเทียมสับนั่นเองค่ะ ผัดจนกระเทียมของเราเนี่ยเหลืองหอมนะคะ เมื่อกระเทียมของเรานะคะเริ่มเหลืองแล้วนะคะเราก็ใส่ลงไปนะคะเป็นเนื้อสัตว์ตัวเนื้อตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเป็นเคล็ดลับเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าดิฉันนะคะ ใช้นะคะหมักนะคะเป็นแป้งข้าวโพดเล็กน้อยค่ะแล้วก็ใส่ลงไปน้ำมันงานะคะแล้วก็เป็นน้ำมันหอยนิดนึงแล้วก็หมักคลุกเคล้านะคะทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็ค่อยนำมาผัดซึ่งตัวนี้เนี่ยสูตรตัวนี้นะขอบอกเลยว่าทำให้เนื้อของเราเนี่ยนุ่มมากๆเลยละค่ะแล้วก็เวลารับประทานเข้ากับเส้นนะโอ้โหอร่อยสุดๆเลยละค่ะคุณผู้ชมเห็นได้เลยว่าขนาดใส่เนื้อสัตว์ลงไปแล้วนะไม่มีการติดกระทะแม้แต่นิดเดียวเรียกได้ว่าของเขาดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะ เมื่อเนื้อสัตว์ของเราเริ่มสุกนะคะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มปรุงรสนะคะแล้วก็ใส่ผักลงไปกันเลยค่ะเราจะปรุงรสด้วยนี่เลยเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ตัวต่อไปเลยนะคะเป็นในด้านน้ำตาลค่ะใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยต่อมาเลยนะคะใส่ลงไปในด้านน้ำมันหอยนั่นเองค่ะ นี่ แล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะเพื่อเพิ่มรสชาตินั่นเองค่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะเราก็ใส่ลงไปเลยกับเต้าหู้นั่นเองค่ะ คลุกเคล้าสักนิดนึงนะคะแล้วเราก็เริ่มใส่เห็ดหอมหอมใหญ่แล้วก็พริกสามสีของเราไปได้เลยเพื่อความสวยงามวันนี้เนี่ยเราใส่ถึงสามสีก็เลยละค่ะ เมื่อผักของเรานะคะสังเกตได้เลยว่าหอมของเราเนี่ยเริ่มจะใสแล้วนะคะเราก็ใส่เส้นลงไปคลุกเคล้าได้เลยค่ะ ตัวเส้นของเรานะคะตอนนี้เนี่ยเราต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวิธีการต้มเนี่ยคุณพ่อบ้านแม่บ้านหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะเราก็ใส่เส้นลงไปในน้ำเดือดนะคะประมาณ สามสี่ นาทีแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เส้นเราสุกมากเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเอามาผัดต่ออีกเดี๋ยวเส้นมันจะมาสุกในกระทะตอนที่เราผัดนั่นเองค่ะเมื่อเราต้มเส้นครบเวลาที่เรากำหนดแล้วนะคะเราก็ยกเส้นออกจากน้ำร้อนแล้วก็นำมาช็อกในน้ำเย็นนั่นเองค่ะเพื่อให้เส้นของเราเนี่ยไม่เละจนเกินไปนะคะ เมื่อส่วนผสมของเรานะคะเริ่มเข้ากันดีแล้วนะเราก็ใส่ถั่วงอกไปลำดับสุดท้ายแล้วก็ปิดไฟตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมื่อเราใส่ถั่วงอกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ปิดไฟเลยละค่ะเพียงเท่านี้เราก็เสร็จแล้วเราก็จะได้ในเมนูผัดหมี่ซัวแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาจัดจานเพื่อความสวยงามกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยวิธีการจัดจานนะคะ หลายท่านนะถ้าถ้าต้องการเน้นเส้นสวยๆนะ อาจจะใช้ส้อมจิ้มแล้วก็พันทีละทีละก้อนละก้อนแล้วก็มาเรียงในจานก็ได้แล้วก็ค่อยตักในด้านตัวผักแล้วก็เนื้อราดทีหลังก็ได้ หรือว่าบางคนก็อาจจะจับมาเป็นแบบก้อนใหญ่ๆทีเดียวก็ได้ค่ะ แล้วก็ตักเครื่องเคียงเนี่ยใส่ทีหลังก็ได้
你发财来我沾光，我沾光来你发。
เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะหน้าตาของผัดหมี่ซั่วของเรานั่นเอง บอกได้เลยว่าหน้าตาแล้วก็สีสันเนี่ยน่ารับประทานมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยละค่ะ เมนูนี้นะคะที่นำมาเสนอให้กับคุณพ่อบ้านแม่บ้านได้ลองทำรับประทานกันเองที่บ้านเนี่ยนอกจากจะทำทานกันเองที่บ้านแล้วนะคะ ได้อิ่มเอมกันแล้วก็ยังสามารถสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าจะเป็นแบบครอบครัวใหญ่นะคะ ก็สามารถทำรับประทานกันเองที่บ้านได้ง่าย ๆด้วยละค่ะสำหรับช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามาช้อปปิ้งนะคะ ที่ Robinson ของเราเนี่ยไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าช่วง Chinese New Year นะคะเขาลดโปรโมชั่นนะคะสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ และสุดพิเศษกว่านั้นนะคะช็อปทุกๆ หนึ่งพัน บาท สามารถแลกรับอั่งเปาส่วนลดได้ถึง แปดร้อย บาทกันเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสองเมนูที่เราสองคนนะคะ ได้นำมาสาธิตให้กับคุณพ่อบ้านแม่บ้าน ได้ลองทำกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยขอบอกได้เลยว่าก็เป็นอาหารแล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายๆ ซึ่งคุณพ่อบ้านแม่บ้านหลายๆท่านนะคะ สามารถลองทำนะคะ ทานเองที่บ้านกันในครอบครัวได้อย่างดีเลยทีเดียวละค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ขอบอกได้เลยว่าต้องขอขอบคุณนะคะ แบรนด์ดีๆ อย่างแบรนด์ Cuizimate ค่ะ ที่มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้า Robinson สาขา Phitsanulok บริเวณชั้น สาม ค่ะ และขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับห้างสรรพสินค้า Robinson สาขา Phitsanulok ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราสองคนได้สาธิต และอย่าลืมนะคะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านแล้วก็คุณคุณนักช็อปท่านใดนะคะ ที่อยากจะมาชมนะคะ วิธีการสาธิตการทำอาหารต่างๆนะหลากหลายเมนูได้ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ที่บริเวณชั้น สาม ห้างสรรพสินค้า Robinson กับแบรนด์ Cuizimate นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนเนาะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะ ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ